เรียบร้อยนะครับ นักเรียนที่ทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียน มาดูเฉลยแล้วก็ตรวจข้อสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเขาถามว่าเครื่องดนตรีไทยในข้อใดนะครับเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับ ตอบว่าตะโพนนะครับตะโพน เฉลยข้อขอไข่นะครับเพราะตะโพนใช้ตีกำกับจังหวะให้สอดคล้องกับกองทัดนะครับแล้วก็ใช้ควบคุมความช้าเร็วนะครับ ไปข้อที่สองครับเครื่องดนตรีไทยในข้อใดใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับครับ หน้าทับก็จังหวะนะครับจังหวะหน้าทับก็คือโทนนะครับ เพราะโทนเป็นเครื่องดนตรีที่ควบคุมความช้าเร็วนะครับแล้วก็โทน ลักษณะของโทนนะครับจะมีการขึงด้วยหนังด้วยนะครับขึงด้วยหนัง จึงเป็น จังหวะควบคุมจังหวะหน้าทับนะครับ ต่อไปครับขลุ่ยเพียงออนะครับมีลักษณะอย่างไร ขลุ่ยเพียงออมีลักษณะเสียงทุ้มต่ำนะครับทุ้มต่ำเพราะขลุ่ยเพียงออใช้เป่าเป็นทำนองแล้วก็คอยสอดแทรกทำนองเพื่อความไพเราะแล้วก็มีลักษณะเสียงทุ้มต่ำนะครับ ต่อไปครับเครื่องดนตรีไทยในข้อใดนะครับที่เป็นเครื่อง ดำเนินทำนองนะครับดำเนินทำนองประเภทตีดำเนินทำนองนะครับดำเนินทำนองก็ต้องมีเจ็ดเสียงนะครับต้องมีเจ็ดเสียง ต้องมีเจ็ดเสียง ต้องมีเจ็ดเสียง อ่าก็เฉลยนะครับอ่าฆ้องวงใหญ่นะครับฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่นะครับ อ่าเพราะว่าฆ้องวงใหญ่นะครับใช้ตีเพื่อควบคุมความถูกต้องแล้วก็ของทำนองเพลงนะครับควบคู่กับฉิ่งนะครับแล้วก็เครื่องหนังนะครับ ต่อไปครับข้อที่ห้าครับเครื่องดนตรีไทยในข้อใดนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงนำวงนะครับบรรเลงนำวงนะครับข้อนี้น่าจะง่ายนะครับก็คือระนาดเอกนะครับ เพราะระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ดำเนิน ดำเนินทำนองนะครับมีบทบาทเป็นผู้นำของวงนะครับ ต่อไปครับข้อที่หกครับกลองทิมพานีครับมีระดับเสียงเทียบได้กับเสียงในข้อใดครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับเสียงเบสนะครับเสียงเบสเพราะกลองทิมพานีมีลักษณะเสียงทุ้มนุ่มนวลแล้วก็คล้ายกับเสียงเบสนะครับ เครื่องดนตรีดำเนินทำนองนะครับมีลักษณะเสียง ดัง แหลมเล็กกังวาน ดังแหลมเล็กกังวานนะครับ เฉลยนะครับ ก็จะเป็นไวโอลินนะครับไวโอลินเพราะ ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ดำเนินทำนองนะครับได้รับความนิยมจากเสียงที่แหลมกังวานนะครับ ข้อที่แปดครับฟลุตนะครับ มีการสร้างสรรค์เสียงมาจากสิ่งใดนะครับฟลุต มาจากนกไนติงเกลนะครับนกไนติงเกลนะครับ เพราะฟลุต ให้เสียงที่ไพเราะนุ่มนุ่มนวลนะครับใช้เป่าเป็นทำนองคล้ายกับเสียงนกนะครับนกไนติงเกลนะครับ แต๊กแต๊กแต๊ก เป็นเสียงของกลองชนิดใดครับแต๊กแต๊กแต๊ก เป็นเสียงของกลองสแนนะครับกลองสแน เพราะกลองสแนเป็นกลองที่พบเห็นทั่วไปนะครับในการเดินขบวนพาเหรดนะครับวงวงดุริยางค์วงโยธวาทิตนะครับ ซ้ายครับข้อที่สิบนะครับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะแล้วก็ทำนองนะครับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะแล้วก็ทำนองมีความสำคัญอย่างไรนะครับ มาเฉลยนะครับก็ ทำให้บทเพลง สมบูรณ์นะครับมีความไพเราะนะครับ เพราะว่า เครื่องดนตรีประกอบทำนองนะครับก็จะให้บทให้บทเพลงที่มีความไพเราะกลมกลืนแล้วก็ มี ความเหมาะสมถูกต้องนะครับ อ่ะ เมื่อนักเรียนตรวจคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนคะแนนนะครับเขียนคะแนน ไว้ในหน้า ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ที่ที่เขียนว่าได้จุดจุดจุดคะแนนแล้วก็คะแนนเต็มสิบนะครับในกรอบสีเหลืองนะครับเขียนคะแนนลงไปนะครับ แล้วก็เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับเขียนชื่อไว้มุมบนนะครับมุมบน ในหนังสือเลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับส่งรูปให้ครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ ต่อไปเป็นเป็นการสรุปงานนะครับสรุปงาน ให้นักเรียนสรุปประมวลความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่เรา ได้เรียนกันนะครับที่ครูได้ทบทวนให้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้นะครับ ตั้งแต่เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะเครื่องดนตรีไทยดำเนินทำนองเครื่อง สากลประกอบจังหวะแล้วก็เครื่องสากลประกอบทำนองนะครับ มีสี่หัวข้อหลักๆนะครับสี่หัวข้อหลัก อ่าก็ทำประมาณนี้นะครับทำประมาณนี้นะครับทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับอาจจะทำเป็นกรอบตีตารางก็ได้นะครับให้แบ่งเป็นสี่ช่องนะครับก็จะมีเครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะเครื่องดนตรีไทยดำเนินทำนอง เครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะแล้วก็เครื่องดนตรีสากลดำเนินทำนองนะครับทำเป็นตารางอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือหรือใครอยากทำแบบอื่นก็ได้นะครับแบบอื่นนะครับเป็นความคิดของเรานะครับแต่ให้มีหัวข้อทั้งสี่หัวข้อนี้นะครับให้มีหัวข้อทั้งสี่หัวข้อนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูจะ ส่งไฟล์ให้อีกครั้งหนึ่งครับส่งไฟล์ชิ้นงานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการส่งงานก็เหมือนเดิมนะครับ ส่งงานทางไลน์ส่วนตัวครูนะครับ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้านะครับ มาพบกันใหม่นะครับมาพบกันใหม่เดี๋ยวครูจะ จะเป็นการสอนออนไลน์นะครับเป็นการสอนออนไลน์นะครับ ภารกิจครูก็น่าจะเสร็จทันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ